หยุดฟังคำทำนายนี้ก่อนนะคะ เพราะคำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะ มาดูกันว่าวันนี้ไพ่ต้องการแนะนำและบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบที่1ค่ะไพ่สัจธรรมนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองก็เริ่มปล่อยวางแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรมากมาย ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้ร่วมงานบวชงานแต่ง หรืออาจจะได้แสดงความยินดีเกี่ยวกับใครเพื่อนตั้งครรภ์หรือตัวคุณเองอาจจะมีเริ่มอยากมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไพ่นะคะก็หมายถึงว่าสำหรับคนที่เรียนอยู่ก็จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเรียนด้วย แล้วก็คนที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่เฒ่าแล้ว หรือปู่ย่าตายายก็ควรหมั่นดูแลและใส่ใจคนรอบข้างให้มากนะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่สัจธรรม คือบางอย่างอะไรที่เกิดขึ้นจงยอมรับความจริง หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย ได้มีการสูญเสียอะไรไปบ้างแล้วก็ถือว่าให้เรานะคะ ปล่อยวางเนาะ แล้วให้เราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีต่อไปนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้ร่วมงานบวชนะคะ หรือหลายๆท่านอาจจะได้ไปบวชแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะใบที่2ค่ะ พระนางสุรสวดีเทพแห่งปัญญาญาณนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้คุณใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญานะคะ พยายามใช้สติปัญญาไม่ให้ใช้อารมณ์เลยนะคะ ถ้าใช้อารมณ์นะคะ การตัดสินใจของคุณอาจจะผิดพลาดได้ แต่ถ้าคุณค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆใช้สติและปัญญานะคะ คุณจะมีแนวทางทางออกที่ดีในชีวิตค่ะ คุณเป็นคนชอบความเพลิดเพลินความสุนทรีความเบิกบาน คุณเป็นคนรักเสียงเพลงรักเสียงดนตรี ช่วงนี้สิ่งที่จะปรับอารมณ์คุณได้คือเสียงเพลงเสียงดนตรีหรือบทเพลงที่ทำให้คุณมีความสุขหรือความสบายใจเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกเครียดหรือรู้สึกกังวลนะคะ ให้คุณเปิดเพลงเบาๆฟังหรือเปิดเพลงธรรมะบทสวดมนต์ฟัง จะช่วยให้คุณนะคะ มีจิตใจที่เย็นและผ่านพ้นสิ่งต่างๆที่คุณคิดหรือภายในใจของคุณกังวลอะไรอยู่ คุณต้องมีสตินะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะ ไพ่สรุปค่ะ มาดูกันว่าไพ่บอกอะไร ว้าว พระพิฆเนศราชาแห่งโชคค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ ในเรื่องการกินนี่บอกเลยว่าอยากกินอะไรได้กินนะคะ และช่วงนี้นะคะ คุณเองใช้ชีวิตค่อนข้างสุขสบายนะ มีเงินทองเข้ามานะคะ แล้วก็คิดสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอ่ะประสบความสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนนะคะ ไปนอนบ้านพักตากอากาศหรือไปนั่งชมวิวกินจิบอะไรเบาๆก็เกิดขึ้นได้เลยในช่วงนี้นะคะ และสิ่งที่คุณโฟกัสล่ะเรื่องการเงินค่ะ คุณอยากแบบว่าอยากอยู่เฉยๆก็รวยอ่ะคือทำยังไงจะรวยล่ะ ก็ต้องทำงานค่ะ หรือจะต้องหาธุรกิจอะไรมาทำเสริมนะคะ และสิ่งสำคัญการที่เราต้องการรวยใช่ไหมเราต้องการประสบความสำเร็จ สิ่งแรกเลยเราต้องเชื่อก่อน เราเองอ่ะต้องเชื่อก่อนว่าเราเป็นคนโชคดี เราเป็นเศรษฐี เรามีเงินนะคะ ถ้าเราเชื่อแบบนี้บ่อยๆ สั่งจิตตัวเองแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ดีๆ เรื่องดีๆ และไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านับจากนี้ชีวิตคุณนะคะ จะเพียบพร้อมไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ